ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Secret Pen เราก็จะมา lifting ขนตากัน นัดกับเพื่อนเอาไว้เป็นโปร1แถม1จะให้ทุกคนดูว่าพอลิฟออกมาแล้วอะแบบมันจะเป็นยังไงนาลีเคยลิฟแล้วนะนาลีก็ชอบอยู่เหมือนกันก็ไปดูกันเลย
ไหนขอดูตอนยังไม่ลิฟต์นิดนึง
โอ้โห ยังไม่ลิฟก็คือเป็นขนตาสั้นๆตรงๆนี่แหละ เห็นปะ เออ แต่เดี๋ยวมาดูเพราะว่าเขาลิฟก็ไม่นานเท่าไหร่ เออ มันเป็นการดัดขนตาแบบที่เรามีอยู่แล้วให้มันงอน
อืม
ตามไปดูกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนน้ำยาให้
ได้จ้ะ
อยากได้แบบลอนเด้งบ้างไหมคะ
แหมครั้งที่เราก็ไม่ได้ถามเนาะเอาแบบปกติอะจ้ะ <laughs> เอาตามใจช่างเลยจ้ะ
ดูหลัง
ไม่ไงคืออันนั้นมันไม่ค่อยเห็นละ สักทุกปีเลยอ่ะ ก็สักทุกปีเลยอ่ะปีหนึ่งก็จะเริ่มไม่ค่อยเห็นละ ทำอะไรสุดไม่ได้ ใช่ใช่คือมันก็จะแบบ เพิ่มขึ้นทีละ25 50อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ทำไม่ได้ค่ะหมอไม่ให้ทำเพราะว่าถ้าตามันยังไม่คงที่อ่ะ อืมก็เมื่อไหร่มันจะอยู่แค่นี้ก็ เข็มสุดท้ายอะ เข็มแรกนะเข็มที่สองห่างจากเข็มแรกเดือนหนึ่ง แล้วก็เข็มที่สามอะประมาณ3 เดือน ไปก่อนไม่ได้นะอันนั้นไปก่อน
12 นาที คัน <laughs> คัน
มันน่าจะออก แดงแดงแดงจางๆอะไรเงี้ย
ต้องพุ่งความสนใจไปที่อื่น
อันนี้
คิวนี่มันมีทำอะไรบ้างคะที่นี่
มีสักคิ้วค่ะมียักคิ้วมีย้อมสี
เดี๋ยวนาทีนะคะ
คิ้ว
มีย้อมมีติ้ง
มีอะไรนะ
มัน
คิ้วตั้งแบบไหนอะแบบนาธานเหรอ
คิวตั้ง
ใช่แพทนภพา
แทนได้ว่าคนเดี๋ยวกูฟาดเลยนะ
อ๋อ เคยเห็น
แบบนั้น
เนี่ย
นาธานทำคิ้วหกมิติที่มัน
ส้มก็ทำนะแต่ว่า
เออ ทำไง
ทำไม่นานใช่ปะ
ใช่ประมาณเกือบพร้อมๆกันนั่นแหละค่ะ
อ๋อเสร็จพร้อมๆกันรออันนี้พอดี
อ
เพราะว่าเนี่ย
ืม
ไอ้ lifting ขนตาเขาจะมีย้อมด้วยแต่ถ้า lifting คิ้วเขาไม่ได้มีย้อม
ไม่จะไม่เอาดำไปมากกว่านี้แล้วจ้ะคิ้วดำพอแล้ว
สวยงาม คิ้วมันดำ เหนื่อยใจกับมันมาก แล้วมันไม่พอดีด้วย
โอ้ยคันหัวตาวะเกาได้ปะ
ใจเย็นๆกันนะ
<laughs>
ถ้าเสร็จขั้นตอนเนี้ย
เออ
ถ้าใส่น้ำยาแล้วค่ะมันก็โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปเกากลัวแบบทรงเขาจะไม่เป็นเหมือนเดิม
ตรงเนี้ย
13 นาที
กี่นาทีนะ
13ค่ะ
โอ้โหชวนคุยหน่อยดิเธอชวนคุยหน่อย <laughs> เวลาจะได้ผ่านไปไวๆเพื่อให้มันเข้มขึ้นไง
มันต้องย้อมสีด้วยเหรอ
ใช่เพื่อให้มันเห็นเข้มและชัดขึ้น
ปกติ
อ๋อมันก็จะเห็น
ใช่
วันนี้เขาย้อมยันขนตาเลยเหรอทำไมอะ
ใช่ เขามีย้อมสีอื่นไหมคะโทษที
ไม่เคยเห็นเลย
<laughs> แบบอ๋อปกติผมอ้าวขดผมอ่อนไง
สีทองเงี้ยเหรอ
มีแค่แบบว่าต่อขนตาเป็นสีลูกค้าต่อ
สมมติว่ามัน
ประมาณว่าหางตาเอาสีแดงสีเขียวสีอะไรใส่มันแบบ
อ๋อต่อหางตาเฉย
เป็นนกยูงเลยจ้ะต่อหางตาเป็นสีเขียวสีแดง
เป็นมาดามมดไง
เชอรี่หรอ
อะไรแปะโดนผิวหนังไม่ได้เลยคัน ดำไหม
ดำ
สวยยัง
อืมสุด
<laughs>
อย่าเพิ่งโดนน้ำสัก6 ชั่วโมงนะคะ
โอเค
ตอนทำเสร็จแรกๆอาจจะแบบแข็งทื่อหน่อย
โอเค
6 ชั่วโมงไม่โดน24 ชั่วโมงยังได้เลย
เดี๋ยวฟาดให้นะ
ไม่ถนัดอยู่แล้วเรื่องอาบน้ำเนี่ย
<laughs> ถนัดมากเลย <laughs> น้ำไม่โดนน้ำ
15 minutes later.
ไหน
คิวตั้งเวอร์ <laughs> แต่เดี๋ยวแบบตอนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันลงน้ำยาไว้ไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอหลังจากเนี้ยแบบอาบน้ำอะไรไปคิวมันก็จะซอฟลง ไปจ้า ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะแบบตาอาจจะเป็นหมีแพนด้านิดนึงนะเพราะปกติเป็นคนตาคล้ำแต่ก็นี่คือขนตาที่ได้มา
ไหนเขาดูหน่อย อืม ได้คิวแถมมาด้วย
แล้ว <laughs> คิวอุ้ยเฮ้ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะเว้ยมันจะตั้งปกกันแบบมันจะตั้งเป็นพิเศษนิดนึงพอหลังทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะตั้งแต่ว่าเดี๋ยวพออาบน้ำแล้วล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะซอฟลงนะอยากคิ้วอุ้ยได้เหมือนแบบดิวริสราอะไรแบบนี้
อืม อืม
เพราะว่าทำเองยังไงก็ไม่ตั้งก็มากันได้นะร้านนี้ชื่อร้าน Secret Pen ที่ มันเป็น55เก่าอ่ะมันชื่ออะไรนะพารา
พาราไดซ์อะไรสักอย่างอ่ะ
something อะเดี๋ยวลงชื่อจำอะไรไม่เคยได้เลยจริงๆแต่ก็ราคาดีน้องบริการดีน่ารักแล้วก็สิ่งที่นารีได้มาด้วยวันนี้ก็คือตัวบำรุงขนตาแล้วก็ขนคิ้วนะจ๊ะ
ข้าง
สิริรวมทั้งหมดที่นาลีเสียไปก็เนื่องจากว่านาลีมากับเพื่อนเนาะเป็นโปรแบบ lifting คิ้ว1แถม 1แล้วก็ทำคิ้วด้วยอีก500
อืม
บาทโปรโมชั่นแล้วก็อันนี้อีก490สิริรวมคือ 1,485 บาท ทำไปทั้งหมดรู้สึกว่าไม่แพงนะ มาดูได้สำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้าจะพาไปไหนอีกติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้วนะบายบาย
บาย